คักๆแล้วแนวนี่กินหมูกระทะพอดีฝนตก เฮ้ยเฮือนนี่เฮ็ดหยังกินเฮือนนี่เฮ็ดหยังกิน
โอ้ย
หอมอะไรวะ หมูกระทะวะ
เอายักแซวให้
คาโร่แซ่บบ่แซ่บบ่ยกโป้นะคำแซ่บแม่ยกโป้แถมก่อยแม่ยายแม่ยายแซ่บบ่แม่ยายแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บโอ้ กินแบบอยู่หน้าพี่น้อง ทานเวิร์ดเอาเพื่อนใส่เนี่ย
โอ้ กระทายอยู่นะ
หมูกระทะอยู่หน้าไอคิวแซ่บบ่ โป้แถมก่อยคำแซ่บ นี่ แต่ซีน
พี่น้องว่าออกมาหน้าไหมพี่น้อง
เขาออกมาหน้าฝนตกจ่อย เฮ็ดหมูกระทะสู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่กิน พ่อใหญ่คือตั้งงานแล้วหนาวแห้ง เฮ็ดให้ถ้วยหนึงแล้ว ข่อย เฮ็ดสุกแล้วได้เฮ็ดนี่
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้นี่
เป็นแสบมาก
เจ้าเจ้าแจ้เพชรที่ดูมันเพชรก็ได้
แม่ไปอยู่บ่ได้แล้ว
ของแท้ทันสมัย <laughs> ของแท้ทันสมัยพี่น้อง ใส่มีก็เพื่อนข่อยของแท้ทันสมัย ใส่ที่หมูหมานี่ ใส่ในหมูหมานี่โอ้ย ของแท้ของแท้ ให้หน้าพี่น้องให้หน้า บรรยากาศเฮา แซ่บซอยนี่
ไหล
เอาวิวความเอาวิวความ ก็จะเห็นคนหั่นหมูเด้ พริกพักกันพริกพริกเอาเองโลด
ใช่เลย
ค่อยค่อย ค่อยค่อยพี่น้อง กล้องก็จะมั่วเว้ยโอ้ยมาแต่หาเฮ็ดไร
พี
แซ่บบ่พ่อ โอ้โหพ่อใหญ่แข็งหัวมันเผ็ดหลายบ่ผมว่า
เค็มเนี่ย
จะเอาแจ่วเผ็ดเนาะเอาเผ็ดที่ละซะ
เติมน้ำเนี่ยเติมน้ำได้ไหม
มัก หมูกระทะหม้อไฟ ของแท้
น้ำก่อน
เร็วทันใจดีว่ะ
เติมน้ำนี่ ว่าที่ขนาดนั้น
เด้มันเฮ็ดเองมันน่ะ
เสียงไม่เสีย น้ำถึงไม่รัก
แม่เจ้ามาเลยแม่
ถ้าเติมน้ำ
พ่อพ่อ โอเคโอเค บรรยากาศแล้วฝากพี่น้อง
หัวท้ายมันหนักเลยเอาเลยอ่ะ
ลงตอนปลาหมึกใหญ่โพดเพื่อกินบากอะไร ไอคิวปิดคลิปในคิว ไปบังคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่รับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บรรยากาศทงไห้ทงหน้า ฝนตกจากจ้าฝน ตกน้ำไปซ้อมคุยละ
นั่งลงนับไปลวกขา
ไปก่อนบ๊ายบาย